สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปส่งงานลูกค้านะครับ ก็คือ จะเป็นแบตลิเธียม Li-ion นะครับ ขนาด 24 โวลต์ 12 แอมป์ นะครับสำหรับสกูตเตอร์รุ่นสายพาน กับ รุ่นตัว 24 โวลต์แบบ brushless โครงเหล็ก ครับผม ครับก็จะมี 2 รูปแบบนะครับ ที่จริงใส่ได้ทั้งคู่อยู่แค่ จะใช้รูปทรงไหนปกติจะเป็น ขนาดนี้ครับ ถ้าไม่ได้แจ้งมานะครับ จะทำขนาดนี้ แต่แบบนี้จะทำแบบ พิเศษให้ครับสำหรับสกูตเตอร์ พวกสกูตเตอร์ยืนครับที่มีพื้นที่ ใส่แบตช่องใส่แบตเล็กครับ ที่ใช้แบต 24 โวลต์นะครับ ก็สเปคนะครับ 2 รุ่นนี้ครับจะใช้กับสเปคมอเตอร์ ได้ไม่เกิน 400 วัตต์ ครับผม ถ้าใช้กับสกูตเตอร์สายพานนะครับ กับ ไอ้ brushless โครงเหล็กนะครับ สเปคนี้จะวิ่งได้อยู่ที่ 20 ถึง 25 กิโลนะครับ ก็แทน 2 ลูกนี้เลย ลูกนี้จะได้ประมาณ 2 ลูกนี้ถ้าจะวิ่งให้แบตมันเสียไวๆก็ 15 กิโล ถนอมแบตก็ไม่เกิน 10 สำหรับลูกนี้นะ ไอ้ลูกเดิมติดรถนะครับ ซึ่งเสียง่ายมากครับ ก็คือเอานี้แทนได้เลย วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับ ก็คือถอดแบตชุด ฟิวส์เดิมนะครับ ไปถึงปลั๊กสีขาว ปลั๊กสีขาวผมจะมีแถมไปให้นะครับ ก็คือ แบตเดิมมันจะมีชุดฟิวส์นะครับ ไปถึงปลั๊กตัวนี้ ถอดออกหมดเลยนะครับ ถอดออกหมดเลย ปลั๊กตัวนี้ก็คือมันจะเสียบอยู่กับกล่อง สมมตินี่เป็นกล่อง control นะครับ ที่อยู่ในรถนะครับ ปลั๊กขาวของแบตเดิม เราโยงมาที่แบตเดิมเนาะ มันจะต่อกันแบบนี้นะครับ เราก็แค่ถอดชุด แบตเดิมออกไปเลย ครับ ชุดแบตเดิมออก นะครับ ออกแล้วก็เอาสายที่ผมแถมไปเนี่ย นะครับ มาเสียบ แทน แบตเดิมที่เสียบอยู่นะครับ ถ้าแบตเดิมปลั๊กตัวเนี้ยมีสายอย่างอื่นพ่วงออกมาก็แจ้งมาด้วยนะครับ ก็คือ จะได้ทำสายให้ตรงรุ่นนั้นๆเลย แต่ถ้าโดยทั่วไปมันจะมีแค่นี้นะครับ ก็เสียบ ตรวจสอบเรียบร้อยแน่นเรียบร้อยนะครับ ค่อยเสียบแบตลิเธียมเข้าไปแล้วใช้งานได้ ทันทีนะครับ ก็ไม่ต้องรอให้แบตหมดนะครับ สามารถชาร์จได้เรื่อยๆครับ ยิ่งชาร์จยิ่งดีต่อแบตนะครับทำให้แบต ทนขึ้นนะครับ ไม่ต้องปล่อยให้แบตมันหมด นะครับ แต่ถ้าปล่อยหมดแล้วก็ไม่ต้อง กังวลครับ ก็ไม่ได้ทำให้แบตเสียหาย แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า ชาร์จไว้จะดีกว่า ผิดกับตัวนี้นะครับ ถ้าปล่อยให้แบตหมดก็คือแบตจะ ค่อนข้างพังไวมากครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ชาร์จก็สามารถใช้ที่ชาร์จเดิมได้ แต่ว่า ใครที่ว่าชาร์จเดิมมันช้าเกินไปก็จะมี ชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จเร็วแยกขายความเร็ว 5 แอมป์แยกขาย ครับ ราคา 400 บาทนะครับ จะทำปลั๊กชาร์จตรงรุ่นเลย นะครับ ก็คือตรงรุ่นเดิมไม่ต้องแปลงอะไรเพิ่ม ราคา 400 บาท จะใช้เวลาสำหรับแบต 12 แอมป์นะครับ จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงครึ่ง ประมาณนี้ถ้าแบตหมดนะครับ ถ้าแบตไม่หมดก็ชาร์จ ใช้เสร็จก็ชาร์จได้เรื่อยๆครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปแนะนำแบตก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ